รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three, four.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับในวันนี้นะครับพวกเรานะครับพาคุณผู้ชมนั้นมาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ฝ่ายอนุบาลครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงโรงเรียนสาธิตนะคะ หลายๆท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ถึงคุณภาพทางการศึกษาค่ะ และก็ยังมีหลักสูตรที่เข้มข้นด้านวิชาการค่ะ และทางโรงเรียนนะคะ ก็ยังส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านต่างๆ ให้กับเด็กๆค่ะ
ครับและไม่เพียงเท่านี้นะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็ยังโดดเด่นนะครับในเรื่องของการกีฬาและการดนตรีอีกด้วยครับและในวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรับชมเรื่องราวของวงเมโลเดียนของโรงเรียนแห่งนี้นะครับที่คว้ารางวัลต่างๆมาแล้วมากมายครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ
ครับสำหรับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลของเรานะครับถือว่าเป็นฝ่ายน้องเล็กนะครับภายในเจ็ดฝ่ายนะครับเรามีครอบครัวของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ครับมีฝ่ายอนุบาลฝ่ายประถมนะครับทั้งสองแห่งฮะสองวิทยาเขตทั้งศึกษาศาสตร์และบรินแดงฝ่ายมัธยมนะครับทั้งสองแห่งฝ่ายการศึกษาพิเศษและก็ฝ่ายนานาชาตินะครับเราเป็นครอบครัวใหญ่เราอยู่ภายใต้นโยบายของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพราะฉะนั้นในครอบครัวใหญ่ของเราเนี่ยเราจะมีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับก็คือเราเป็นโรงเรียนชั้นนำด้านนวัตกรรมการศึกษานะครับที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์และเป็นนวัตกรนะครับเพราะฉะนั้นตัวหลักสูตรของการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตฝ่ายอนุบาลของเรานะครับเราก็จะสอดคล้องกับทางวิสัยทัศน์ที่เรากำหนดขึ้นมาคือเราเป็นนอกจากจะเป็นหลักสูตรที่ส่งเสริมในด้านของพัฒนาร่างกาย อารมณ์สังคมและสติปัญญารวมถึงคุณธรรมจริยธรรมของเด็กแล้วเนี่ยเรายัง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์และเป็นนวัตกรนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆภายในอนุบาลของเรานะครับก็จะปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ย ตามพัฒนาการที่เราพูดถึงรวมถึงปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยเป็นนวัตกรที่มีความคิดสร้างสรรค์ของเราครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายนอกห้องเรียนนะครับเรามีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหลายๆมิติครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยโชคดีครับที่เราตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราครับเพราะฉะนั้นเราจะมีระบบนิเวศเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียนของนักเรียนของเราเนี่ยมีมากมายเลยนะครับเรามี resource ต่างๆนะครับไม่ว่า ในโรงเรียนเราอยู่ใกล้ๆกับบึงสีฐานนะครับเราก็มีเทศกาลสีฐาน Festival นะครับเด็กๆเข้าไปร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เรามีศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับเรามีพิพิธภัณฑ์นะครับและที่สำคัญคือเรามีคณะต่างๆนะครับที่เป็นระบบนิเวศในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับล่าสุดนะครับเราจัดกิจกรรมทุกปีกับ คณะเกษตรศาสตร์นะครับในความร่วมมือของคณะคณะเกษตรกับศึกษาศาสตร์เราเราพานักเรียนของเราไปร่วมกิจกรรมที่คณะเกษตรครับไปไปดูคุณค่าไปดูความตระหนักของการที่ได้มาซึ่งเมล็ดข้าวข้าวที่เด็กๆกินทุกวันนะครับเด็กไปดูซิว่าเขาดำนายังไงนะครับพอเมล็ดข้าวโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ผลผลิตออกมาแล้วพร้อมที่เก็บเกี่ยวนะครับถึงเวลาเก็บเกี่ยวเด็กก็ไปเก็บเกี่ยวกับทางพี่ๆเขาทางคณะเกษตรศาสตร์นะครับให้ความอนุเคราะห์ในการดูแลนะครับเด็กก็จะมีความรักความตระหนักและความรู้ถึงคุณค่าของเมล็ดข้าวสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้จากนอกห้องเรียนนะครับนี่นอกจากภายนอกห้องเรียนที่อยู่นอกนอกโรงเรียนเราแล้วเนี่ยนอกห้องเรียนที่อยู่ภายในโรงเรียนเราเราก็จัดกิจกรรมครับที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเรานะครับคือเรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมในด้านของการเป็นนวัตกรตัวน้อยๆของเด็กครับเรามี Innovator Market นะครับตลาดตลาดนัดของนวัตกรน้อยนะครับเด็กๆจากกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยได้มีการสร้างสรรค์ผลงานนะครับเป็นผลงานเชิงสร้างสรรค์มีผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์เนี่ยเอามาโชว์และแชร์นะครับในตลาดนัดของเด็กๆมีการนำสินค้าของเด็กๆเนี่ยมาจัดจำหน่ายนะครับเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าและเป็นลูกค้านะครับทางผู้ปกครองเองก็มีส่วนร่วมครับเข้ามาร่วมในกิจกรรมในตลาดนัดนวัตกรรมน้อยของเด็กๆของฝ่ายอนุบาลเรานะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เราจัดในห้องเรียนในสม่ำเสมอครับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เป็นตัวส่งเสริมในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของพัฒนาการในด้านของร่างกาย และก็ในด้านของสังคมนะครับคือกิจกรรมในด้านของดนตรีอันนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งครับเราเชื่อว่าการเติมเต็มในความ ให้การบ่มเพาะในการศึกษาของความเติมเต็มในการเป็นมนุษย์นะครับ content อย่างเดียว science อย่างเดียวไม่พอครับเราต้องเติมเต็มเรื่องของ music ด้วยนะครับทั้ง science และ music นะครับมีความจำเป็นมากเพราะฉะนั้นจะได้เติมเต็มความเป็นมนุษย์ของเด็กเพราะฉะนั้นกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมดนตรีของเด็กนะครับที่เราส่งเสริมอยู่ตอนนี้ครับเราโชคดีครับเรามีหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของดนตรีโดยเฉพาะดนตรีสากลนะครับมาช่วยจัดตั้งวงวงเมโลเดียนให้กับนักเรียนของเราเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับที่สร้างวงนี้มานะครับแล้วก็ไปคว้ารางวัลระดับระดับชาติมานะครับหลายครั้งแล้วนะครับอันนี้คือกิจกรรมที่เราสร้างขึ้นมาที่ในภายนอกห้องเรียนของเราครับ จุดเด่นทางโรงเรียนของเรานะครับผมมองเป็นเป็นสาม สามด้านก็แล้วกันนะครับด้านแรกนะครับน่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการหรือโครงสร้างของโรงเรียนสาธิตของเรานะครับโรงเรียนสาธิตของเราเนี่ยอยู่ภายใต้นโยบายของคณะศึกษาศาสตร์นะครับโรงเรียนสาธิตคณะศึกษาศาสตร์เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยเขาเป็นคณะชั้นนำด้านการจัดการศึกษาด้านการเป็น มุ่งเน้นในเรื่องของนวัตกรรมการศึกษาโรงเรียนสาธิตเราก็เช่นเดียวกันครับจะเป็นโรงเรียนชั้นนำด้านนวัตกรรมการศึกษาและก็มุ่งเน้นนักเรียนเนี่ยให้มีความคิดสร้างสรรค์และเป็นนวัตกรเพราะฉะนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนไม่ว่าจะภายในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียนเนี่ยเรามุ่งจัดกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ย ไปให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่กำหนดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการก็จะคล่องตัวและก็เป็นไปได้ตามระบบของทางคณะศึกษาศาสตร์และโรงเรียนสาธิตครับเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ประเด็นที่สองนะครับคือนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ในด้านของการ การสนับสนุนจากทางผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองให้การสนับสนุนสิ่งนี้ดีมากครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ปกครองนะครับและครูหรือว่าสมาคมศิษย์เก่านะครับของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ช่วยดูแลกิจกรรมต่างๆนะครับสนับสนุนทุกมิติครับไม่ว่าจะเป็นทางวิชาการด้านดนตรีกีฬาศิลปะกิจกรรมต่างๆรวมถึงกายภาพต่างๆด้วยนะครับประเด็นที่สามที่ผมว่าเป็นจุดเด่นคือโรงเรียนสาธิตของเราเนี่ย ที่ตั้งนะครับกายภาพเนี่ยเรา จะสังเกตว่าโรงเรียนใหม่ที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นมีที่กว้างแล้วก็ พร้อมที่ให้เด็กได้เรียนรู้นะครับที่ส่งเสริมสมรรถนะส่งเสริมพัฒนาการต่างๆของเด็กปฐมวัยของเรารวมถึงที่ตั้งของเราอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราจะมี ecosystem นะครับมีระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองก็เป็น พี่เลี้ยงดูแลโรงเรียนสาธิตเราอย่างดีนะครับมาโดยตลอดครับผม คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนสาธิตของเราเนี่ยครับเป็นโรงเรียนชั้นนำนะครับในด้านนวัตกรรมการศึกษาแล้วก็มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์นะครับเป็นนวัตกรนะครับตอนนี้เราทำอยู่ทุกระดับชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับอนุบาลระดับประถมระดับมัธยมนะครับรวมถึงนานาชาติด้วยนะครับเราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนเนี่ย มุ่งหวังให้นักเรียนเนี่ยเป็นนวัตกรมีความคิดสร้างสรรค์นะครับมีการใช้สมรรถนะต่างๆนะครับมาแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับบริบทสังคมโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับอีก ฝ่ายหนึ่งที่มีความสำคัญที่เราให้ความสำคัญคือฝ่ายการศึกษาพิเศษนะครับฝ่ายนี้นะครับเป็นฝ่ายที่ นักเรียนไม่เยอะครับแต่ว่ามีความหมายมากมายเลยนะครับเราอยากยกตัวอย่างนิดนึงมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในฝ่ายการศึกษาพิเศษนะครับแต่ว่าสามารถ เรียนร่วมกับเพื่อนๆในโรงเรียนตอนนี้โตแล้วครับโตจนกระทั่งเป็นเป็นทนายความนะครับจากการเรียนร่วมจากการศึกษาพิเศษนะครับก็แล้วก็มี กลับมาบ้านตัวเองนะครับมาร่วมทำบุญมาบ้านตัวเองมีความภาคภูมิใจจากจบจากสถาบันแห่งนี้ไปนะครับได้เดินตามพี่ไปนะครับอย่างเช่นน้องอีกคนหนึ่งก็ไปเป็นเรียนร่วมด้วยนะครับเป็นแข่งกีฬานะครับในกีฬาสาธิตสามัคคีเนี่ยก็ไปคว้ารางวัลเหรียญทองมานะครับจากที่เป็นเด็กพิเศษแต่สามารถแสดงศักยภาพนะครับเทียบเท่ากับเด็กปกติหรือดีกว่าเด็กปกติด้วยอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับซึ่งโรงเรียนสาธิตเราให้ความสำคัญเช่นเดียวกันครับปัจจุบันนี้โรงเรียนสาธิตเราไม่ได้อยู่เฉพาะโรงเรียนสาธิตที่เดียวครับเรามีความร่วมมือกับชุมชนกับสังคมของเราครับไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลรอบด้านของเรานะเทศบาลเมืองเองเทศบาลศิลานะครับที่ตอนนี้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กันนะครับรวมถึงอบจต่างๆรวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับตอนนี้เรามีความร่วมมือทางการศึกษากันนะครับมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กของเราครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ยืนอยู่กับอาจารย์นินนะครับเป็นอาจารย์ที่ผู้ควบคุมวงเนาะแล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนให้กับน้องๆนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะอยากสอบถามอาจารย์นะคะถึงจุดเริ่มต้นหรือว่าความเป็นมาในการก่อตั้งวงเมโลเดียนค่ะ
ครับ คือจุดเริ่มต้นของเราครับ คือเราอยากให้เด็กนะครับในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเราริเริ่มคือเดิมเลยอ่ะผมทำอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ทีนี้เราพอเราย้ายมาอยู่ขอนแก่นเราก็อยากเห็นศักยภาพในเด็กอนุบาล ครับเราก็เลยเริ่มก่อตั้งดึงเด็กมาร่วมทำวงโดยผู้บริหารก็ให้การสนับสนุนซื้อเครื่องซื้ออะไรมาให้เราว่าลองทำดูซิผลสุดท้ายก็คือออกมาปีนี้เป็นรุ่นที่สิบแปดจากเดิมที่เราเคยทำนะครับทั้งหมดสิบแปดรุ่นครับ
อืม อืม
ครับผมแล้วเด็กๆที่เข้ามาร่วมวงเนี่ยก็คือเรามีหลักเกณฑ์หรือว่าคุณสมบัติในการคัดเลือกยังไงบ้างครับ
เด็กที่เข้าร่วมวงนะครับคือหนึ่งเราจะคัดในจากชั่วโมงเรียนดนตรี
ครับผม
ครับก็คือเอาเด็กมาคัดในแบ่งออกเป็นสาม section คือหนึ่ง section ที่เป็นเมโลเดียน
อืม
ก็คือเด็กวางมือแล้วกดคีย์บอร์ดดูจากที่มีความสามารถสองเด็กที่ตีกลอง
อา
เราก็เอาให้เด็กออกมานับจังหวะตามส่วนโน้ตที่เราต้องการ
ครับผม
ครับกลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มจินตลีลาอันนี้ทางคุณครูเขาก็จะดูจากเด็กที่กล้าแสดงออกที่มี พรสวรรค์ทางด้านการรำอะไรอย่างเงี้ยครับมาร่วมแบ่งออกเป็นสาม
ครับ อืม
section แบบนี้
ครับผม
นะครับ
ครับ
ค่ะแล้วในวงนี่มีเครื่องดนตรียังไงบ้างคะแล้วความ
ในวงเครื่องดนตรีเราแบ่งออกเป็นสองส่วนคือในส่วนของ percussion คือกลองต่างๆนะครับกับส่วนที่สองคือ part ของเมโลเดียนคือเครื่องเป่าอย่างที่เห็นครับ
อาครับผม
อืม
จะมีสองส่วนครับ
ค่ะแล้วมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ความยากง่ายเหรอครับ ก็ถามว่ายากง่ายต่างกันไหมก็ต่างกันนิดนึงแต่ถามว่าโดยศักยภาพของเขาเนี่ยคือเราเอาเด็กมาซ้อมในช่วงบ่ายทุกวันคือได้ซ้อมซ้ำซ้ำซ้ำทุกวันเนี่ยเด็กเขาจะเกิดความชิน ในการฝึกซ้อมเราก็ต้องซ้ำไปเรื่อยๆใช่ครับคือเราใช้เวลาในช่วงของการพักผ่อนของช่วงบ่ายคือเด็กกลุ่มหนึ่งเขาจะไปนอนแต่เด็กกลุ่มนี้จะสละเวลาของการพักผ่อน
เหมือนกับเกิดการเรียนรู้ไปเรื่อยๆอาความเคยชิน อาครับผม ครับ ครับผม
เพื่อจะมาซ้อมทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ครับ
อย่างเงี้ยครับในการฝึกซ้อมแล้วค่อยเอามารวมวงกันทีหลังอาจจะแยกซ้อมก่อนเช้าเป็นกลุ่มกลองบ่ายเป็นกลุ่มเมโลเดียนอย่างเงี้ยครับแล้วค่อยจับมารวมกันทีหลัง
อืม อืม อา
ครับ
ครับผมแล้วพูดถึงระยะเวลาของการเรียนรู้อะครับเด็กๆเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นานไหมครับกว่าจะอ่าขึ้นวงโชว์ได้
กว่าจะเป็นวง ระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับเด็กในแต่ละปีที่เราทำมาอย่าเอายกตัวอย่างอย่างปีล่าสุดที่ได้เห็นไปแล้วเนี่ย
ครับผม
อันนี้ใช้เวลาแสดงเลยเนี่ยฝึกซ้อมนะครับเป็นเพลงอย่าง
ครับ
Mission Impossible เนี่ย
อา
ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเท่านั้น
ใช่ครับเดือนครึ่งเท่านั้นเพราะว่าเด็กอ่ะบางคนเขามีพรสวรรค์อย่างเด็กบางคนเนี่ยเขา
อืม ครับ
พอเราสอนปุ๊บเนี่ย
อืม
เหมือนเขาคลิกเลยคือตีได้เลยเล่นได้เลยอ่าอย่างเมโลเดียนเด็กบางคนวางมือคือลักษณะเนี่ยเด็กเขาจะกดเหมือนกัน
อา ครับผม
เราจะมี pattern ว่ารูปแบบเป็นแบบนี้วางมือกดแบบนี้แบบนี้เขาก็จะจำในรูปแบบ
อืม
อย่างเงี้ยครับในแต่ละเพลงพอเขาได้เพลงที่มันยากแล้วเพลงต่อไปมันง่ายขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยครับในรูปแบบ
แล้วมีเด็กที่เขาแบบอยากเข้ามาร่วมวงแล้วเขาแบบอ่าร้องขอไหมครับว่าเขาอยากเล่นดนตรีเครื่องอยากเล่นเครื่องดนตรีประเภทนี้ประเภทนี้
อ่าถามว่ามีไหมมีแต่เราก็ดูตามความเหมาะสมของของเนื้องานเด็กบางคนบอกอยากตีกลองแต่พอเราให้ไปเล่นกลองอย่างเงี้ยเขาก็เล่นไม่ได้
อา ครับผม <chuckles> อืม
เราก็เลยต้องจับอ่ะหนูเป่าเมโลเดียนหนูเล่นได้ดีกว่าเราก็เอาเครื่องดนตรีที่เขาเล่นได้ดีที่สุด
อืม
อ่าเหมาะที่สุดบางคนเล่นได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
กลองก็ได้เมโลเดียนได้ได้หมดเลย
เก่งรอบด้าน <laughs> ครับ
ใช่เก่งรอบด้านแต่ว่าเราต้องดึงไว้ในตัวหลักเช่นเด็กคนที่ตีกลองอย่างเด็กที่ตีกลองแท็กเนี่ย
ครับผม อา
เขาตีกลองเนี้ยได้ดีที่สุดจังหวะเขาแม่นยำที่สุดเราก็ต้องดึงในตำแหน่งที่ดีที่สุดให้เขา อย่างเงี้ยครับจะเป็นลักษณะแบบนั้น
ครับ
ค่ะแล้วทางผู้ปกครองได้เข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
โอ้ผู้ปกครองส่วนร่วมเยอะเลยครับหนึ่งในการสนับสนุนให้เด็กนะครับหนึ่งในเรื่องงบประมาณเลยสำคัญคือชุดที่ใส่แสดงต่างๆหรือว่าเวลาพาเด็กไปแสดงตามงานต่างๆที่ในจังหวัดเราเชิญไปเนี่ย
ครับผม
ผู้ปกครองเนี่ยให้การสนับสนุนดีมาก นะครับต้องขอขอบคุณผู้ปกครองจริงๆที่ให้การสนับสนุนในกิจกรรมโครงการนี้
ครับ อืม
นะครับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ
อืม ก็คือผู้ปกครองก็มามีส่วนร่วม
ใช่ครับไปร่วมเชียร์ไปส่งไปอะไรด้วยใช่ครับให้เวลาให้ลูกมาซ้อมแต่ช่วงแรกๆเด็กบางคนบางทีผู้ปกครองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกกลับไปแล้วเหนื่อย
ในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็ก ๆ ด้วย อืม อา
อ่าพอเขาไม่ได้นอนมันเหมือนเป็นการปรับสภาพช่วงแรกๆเขาก็จะ มีงองแงบ้างแต่พอผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มโอเคละปรับตัวได้เขาก็จะไม่งองแงอย่างเงี้ยครับในรูปแบบ
ครับผม แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการไปโชว์ หรือว่าไปเข้าแข่งขันในระดับไหนบ้างครับ?
อ่าที่ผ่านมานะครับเมื่อปีสี่แปดถ้าจำไม่ผิดนะครับเราได้ไปแข่ง วงเมโลเดียนระดับอนุบาลชิงแชมป์ประเทศไทย
อา
ในปีสี่แปดรุ่นนั้นเนี่ยอันนี้เราได้แชมป์ได้ถ้วยสมเด็จพระเทพกลับมาและหลังจากนั้นเราก็ได้เข้าร่วมในงานมหกรรมเมโลเดียน
อืม
ที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็คือเป็นการโชว์ต่อหน้าพระพักตร์แต่ละพระองค์ก็คือตั้งแต่มีพระองค์เจ้าโสมสวลีแล้วก็พระองค์เจ้าอาทิตยาธรที่เราไปแสดงมาทุกปีนะครับ
ครับผม
ฮะจนมาถึงปีล่าสุดเนี่ย เรา ได้จัดงานขึ้นมาเองที่ขอนแก่นของเราเองนะครับในปีนี้
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วเด็กได้เรียนรู้อะไรจากการเล่นดนตรีบ้างคะ
หนึ่งได้ฝึกในเรื่องของระเบียบวินัย สองสมาธิ
อา
สามได้ทำงานเป็นกลุ่ม
ครับผม
คือเขาได้ฝึกในเรื่องของเนี่ยเขามาถึงเขารู้หน้าที่ว่าเขาต้องหยิบเครื่องเขาต้องมาซ้อมอ่ะเพื่อนคนนี้เป่าไม่ได้เขาไปช่วยกันไปเทรนกันอย่างเงี้ยครับผู้ปกครองได้ปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน
อืม อืม อืม
ผู้ปกครองบางรุ่นเนี่ยเกาะกลุ่มกันตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงประถมจนถึงมัธยม มันเหมือนกับเป็นการผูกพันได้ทำงานสังคมได้อยู่กันเป็นสังคมเป็นกลุ่มทั้งผู้ปกครองด้วยทั้งเด็กด้วย
ก็คือเป็นการ เหมือนกับว่าเป็นการสร้างเครือข่ายที่อบอุ่น
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ระหว่างผู้ปกครองเองด้วย แล้วก็ระหว่างเด็ก ๆ เองด้วย
ใช่ครับคือเขาได้ทำงานเป็นกลุ่มสมมติจะไปไหนมาไหนอ่ะเขาจะคุยกันวางแผนกันว่าไปนี่ไปนี่ไปนี่
อ๋อครับผม อา
พอจบจากอนุบาลไปแล้วบางคนก็ยังเล่นต่อก็ไปเกาะกลุ่มกันต่ออย่างเงี้ยครับ
<chuckles> ครับผม ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ กับวงเมโลเดี่ยนชุดนี้นะครับ ในวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้อง ๆ กันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาชิรวัฒน์จิรพลกุลครับ ชื่อเล่นคืออาชิครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิงกมลวลันศรีนินค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องรันค่ะ ผมเล่นเมโลเดียนครับ ผมมีความสุขแล้วก็สนุกมากเลยครับ รู้สึกสนุกและได้เล่นกับเพื่อนๆค่ะ ได้เอาเวลาที่ว่างมาเป็นประโยชน์ค่ะ ได้แต่งตัวสวยๆ แล้วก็ได้ไปแสดงหลายๆที่ค่ะ ผมอยากให้เพื่อนๆมาเล่นเครื่องดนตรีกับผมครับ
ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของรายการ Kids D ในวันนี้นะคะ
ครับกับเรื่องราวความสามารถทางด้านดนตรีแล้วก็เรื่องราวความน่ารักของน้องๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลครับและก่อนจากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมการแสดงอีกหนึ่งชุดกันครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ